สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรสอน Channel ครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า SUMITOMO SH แปดสิบ ขีดหกเหมือนเดิมครับ เครื่องคูโบต้า เอ้ยไม่ใช่เครื่องยันมาครับ เครื่องยันมาสี่สูบครับ นี่ครับ วันนี้ย้ายบ่อมาตักลูกลังครับ นี่ครับ อยู่ตำบลโคกศรีครับ นี่ครับ รถดำก็มารอ อยู่หลายคันอยู่ครับ ครับ รถป๋าหวีครับคันนี้ นี่ครับรถดำวันนี้ก็ค่อนข้างวิ่งไกลครับวันนี้ ครับ จัดเต็มกองครับ เต็มแล้วครับ ลูกลังสวยๆครับ อยู่กับทีมงานยุทธนารถขุดนครพนมครับ เท่าแก่ขับเองครับคันนี้ ครับลูกลังสวยๆครับ โรงงานโรงงานแปลงครับ โรงงานแปลงรถก็วิ่งอยู่ประมาณ หกคันครับหกคันเจ็ดคันครับรถดำแต่ค่อนข้างวิ่งไกลครับไปกลับน่าจะอยู่ประมาณสิบสองถึงสิบสามโลครับ ประมาณนี้ไปกลับ นี่ครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ก็สวัสดีไปยังทีมงานด้วยครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้ง หกร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านครับ ที่ติดตามก็ขอบคุณมากๆครับ ใครที่เข้ามากดติดตามก็ขอบคุณ ขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม อยู่ด้วยกันนานๆครับ ก็ช่องก็ยังไม่ ช่องยังไม่โตครับ ครับ ลูกรังสวยมากครับลูกรัง ก็ยังใหม่อยู่ครับ อุ่มจัดจ้านครับในย่านนี้ครับ น่าจะเป็นคันแรกของอำเภอนาแกครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าเจ้า SUMITOMO นี่ แถวนครพนมไม่ค่อยเล่นกันครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกครับที่เล่น ส่วนมากจะเป็นโคมัตสุครับ เยอะ โซนอำเภอนาแกโคมัตสุโกเบครับ แคทครับ ส่วนมากจะเป็น สามสี่รุ่นนี้ครับ แต่ว่าเจ้า SUMITOMO นี่ยังไม่ค่อยเห็นครับ ครับคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ